สวัสดีจ้า ครูตุ่น varanit channel channel เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ครูตุ่นมีหยังสิมาเล่าสู่ฟัง เห็นบ่คะนี่ ขิงค่ะ มีขิง ชาขิงค่ะ ชาขิงร้อนๆค่ะ มื้อนี้ครูตุ่นสิมาเว้าเรื่องขิงให้ฟัง ครูตุ่นก็ไปศึกษามาจาก Google นะคะเนาะ จากเว็บไซต์เว็บหนึ่งค่ะ ชื่อเว็บ เมดไทย เมดไทย ดอท คอม ค่ะ เพิ่นเรียบเรียงมาแล้วเรียบร้อยครูตุ่นก็เลย อยากจะยกสิ่งที่เพิ่นศึกษามาแล้วน่ะ เอามาอ่านให้พี่น้องฟัง เพราะว่าบางคนก็อาจจะบ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะ บ่มีเวลาได้ไปเปิดไปศึกษา ก็ครูตุ่นจะเอามาแค่เกร็ดบางเกร็ดที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราอยู่เรื่อยๆก็ได้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าไผอยากจะศึกษาให้ละเอียดก็ลองเข้าไปดูนะคะเด้อ ดูในอันเว็บไซต์ของ เมดไทย ดอท คอม นะคะเนาะ เยอะค่ะ เยอะมาก หลายข้อสรรพคุณนะ หลายข้อหลายอันนั้นเหลือเกินค่ะ ถ้าแม่นครูตุ่นยกมาหมดก็คือสิเว้าบ่หมดค่ะ เนาะ ไปมาฟังนำกันค่ะ แล้วครูตุ่นก็สิจิบชาขิงร้อนๆไปนำเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ร้อนหลายก็ลวกปากให้มันอุ่นจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ ครูตุ่นจะขออนุญาตอ่านเด้อ เขาบอกว่าขิงเป็นพืชล้มลุก มีเหง้า เหง้าอีกแล้วค่ะ เหง้า เงา เงาหรือเง่า <laughs> อยู่ใต้ดิน เปลือกนอกสีน้ำตาลแกมเหลือง เนื้อในจะเป็นสีนวลๆ มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะ แทงหน่อหรือลำต้นเทียมขึ้นเป็นกอประกอบด้วยกาบ หรือโคนใบหุ้มซ้อนกัน ขิงจัดเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะมีวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกายมากมาย เช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี เบต้าแคโรทีน ธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส ยังมีโปรตีน ยังมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรต และมีเส้นใยจำนวนมาก ใช้ได้ทั้งราก เหง้า ต้น ใบ ดอก แก่น และผลนะคะ ทีนี้เรามาฟังประโยชน์ของขิง เป็นบางส่วนนะคะ เป็นบางส่วนประโยชน์ของขิง ยาอายุวัฒนะชั้นยอด เป็นยาอายุวัฒนะชั้นยอด มีสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมาก ช่วยชะลอความแก่และลดริ้วรอย ริ้วรอยตามใบหน้านะคะ มีส่วนช่วยในการป้องกันต่อต้านการเกิดโรคมะเร็ง ช่วยลดผลข้างเคียงจากสารเคมีที่ใช้ในการรักษาโรคมะเร็ง ขิงมีฤทธิ์อุ่น ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น และช่วยขับเหงื่อ ช่วยแก้อาการร้อนใน ลดความอ้วน ชอบไหมคะ ลดความอ้วน ลดระดับไขมัน ช่วยรักษาอาการปวดศีรษะ และไมเกรน ช่วยลดความอยากของผู้ติดยาเสพติด ช่วยรักษาโรคความดันโลหิต บำรุงหัวใจ ช่วยบรรเทาอาการของโรคประสาท ช่วยฟื้นฟูร่างกายสำหรับมารดาหลังคลอดบุตร มีส่วนช่วยให้เจริญอาหาร บำรุงน้ำนมมารดา ช่วยให้นอนหลับ แก้ไข้ แก้หวัด ไอหอมระเหยจากขิง ช่วยทำลายไวรัสหวัดในทางเดินหายใจ ช่วยแก้อาการผมร่วง บำรุงสายตา แก้อาการคอแห้ง ช่วยรักษาอาการปวดฟัน แก้อาการท้องอืด จุกเสียด แน่นท้อง ขับลมในลำไส้ และอื่นๆอีกมากมาย เหมือนอย่างที่ครูตุลบอกนั่นแหละค่ะ ถ้ายกมาหมดมันก็คงจะเป็นชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะศึกษาให้ละเอียดกว่านี้ก็เข้าไปได้เลยค่ะ ที่เว็บ เมดไทย ดอท คอม นะคะ เขาบอกว่าขิงจัดเป็นสมุนไพรไทย ขิงจัดเป็นสมุนไพรไทยที่ช่วยรักษาโรคต่างๆได้สารพัด แต่ก็ไม่ควรที่จะหวังพึ่งในสรรพคุณของขิงอย่างเดียว เราต้องดูแลร่างกายของเราควบคู่ไปด้วยนะคะ ขิงไม่เหมาะกับผู้ที่มีความร้อนอยู่ในอยู่ภายในร่างกาย เช่น คนที่มีเหงื่อออกเยอะ เขาบอกว่าจึงควรรับประทานอย่างระมัดระวังนะคะสำหรับผู้ที่มีเหงื่อออกมาเยอะหรือคนที่มีความร้อนอยู่ในร่างกายนะคะ อันนี้คือเป็นบางส่วนของประโยชน์ของขิงนะ ทีนี้ครูตุ่นก็มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับขิงอีกแล้ว ปกติครูตุ่นน่ะจะเป็นคนที่ป่วย เดี๋ยวขออนุญาตดื่มขิง ดื่มน้ำขิงก่อนนะคะ พอเข้าฤดูหนาว เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยครูตุ่นจะป่วย จะเป็นไข้ เจ็บคออย่างหนัก เป็นทุกปีนะคะ ทีนี้พอเออ เราจะเกษียณแล้ว ถ้าเราแก่ตัวมา เราไม่ดูแลเรา มันก็ไม่รู้ใครจะมาดูแลให้เราเนาะ เราจะหวังพึ่งคนอื่นก็คงไม่ได้ คุณครูตุ่นก็รู้ถึงสรรพคุณของขิงนี่แหละ เขาบอกว่ามันแก้ไข้แก้หวัดได้ ครูตุ่นก็หันมากินน้ำขิง แล้วก็ช่วงนั้น โรคภัยไข้เจ็บเริ่มมา ก็คือโควิดก็เริ่มมานะ ครูตุ่นก็กินนี่แหละ ต้มใส่กระติกน้ำร้อนเลย เป็นประจำ ซื้อมาไว้เป็นประจำ ครูตุ่นทุบเลยนะ ทุบเพื่ออยากให้ตัวยามันออกมาเยอะๆ กินทุกวัน กินแทนน้ำเลย กินก่อนนอน ปรากฏว่าครูตุ่นไม่เป็นไข้ ไม่เจ็บคอ ผ่านมาปีที่สอง ก็ไม่เป็นอีก อันนี้คือประสบการณ์ตรงที่ครูตุ่นได้จากขิง แล้วก็มีอีกอันนึง ครูตุ่นเอามาทำ ทำอะน้ำหมัก หมักผม ผมมันเริ่มร่วง มันมีสรรพคุณแก้ผมร่วงด้วยนะคะ ก็เลยเอามาเคี่ยว เคี่ยวกับสมุนไพรอย่างอื่นนะคะ แล้วก็จะหมักผม หมักผมก่อนสระ ก็ใช้ได้ค่ะ ก็ใช้ได้ดี เห็นไหมคะว่าประโยชน์ของขิง แล้วขิงเนี่ยไม่มีแค่ แค่ทางยานะ เอาไปทำอาหาร อืม ไปทำอาหารประกอบเป็นส่วนประกอบ เช่น น้ำขนมจีนนะ เราก็ใส่ขิงด้วยนะ ใช่ไหมคะ ใบของขิงน่ะ กินกับส้มตำอร่อยมาก <laughs> กินกับตำบักหุ่งน่ะแซ่บเด้อค่ะเด้อใบอ่อนขิงนะคะนะบางคนก็เอาใบใบขิงน่ะไปใส่ในน้ำขนมจีนด้วยก็มีนะคะ แล้วก็ไปทำผัดพริกขิง ผัดพริกขิงนะคะ หลายอย่างค่ะ ทำหลายอย่างเอาไปทำขิงดอง ทำขิงดอง กินทุกวัน มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่าลืมนะคะ ถ้าเรารักสุขภาพของเรา เราต้องหมั่นดูแลสุขภาพของเรา แล้วก็กินสมุนไพรไปด้วยนะคะ แต่เขาบอกว่าสมุนไพรทุกอย่าง อย่ากินชนิดเดียวติดต่อกันนานจนเกินไปนะคะ ควรเว้นระยะบ้าง สำหรับคลิปนี้ครูตุ่นก็นำมาเล่าสู่กันฟังแค่นี้ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปศึกษาต่อได้จากเว็บของ เมดไทย ดอท คอม นะคะ เดี๋ยวครูตุ่นจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้เอาไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ครูตุ่นแบ่งเอาขิงบางส่วน มาขยายพันธุ์ต่อนะคะเนาะ ครูตุ่นเคยปลูกหลายรอบค่ะ แต่เป็นอย่างมันหัวจังบ่ใหญ่คือเขา มันเป็นเพราะหยังเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ เดี๋ยวต้องไปดูวิธีว่าเขาบำรุงจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งของเขาด้วยนะ หัวบักใหญ่ บัดห่าอั่นเรามาปลูกนะหัวน้อยๆ <laughs> ส่ำมันนิ้วโป้งนี่ล่ะ เอามาเบิ่งมาลุ้นนำกันล่ะค่ะ ว่าที่ครูตุ่นปลูกไว้นี่ มันสิหัวใหญ่บ่ แต่ปุ๋ยที่ครูตุ่นใช้ประจำก็คือปุ๋ยสังเคราะห์แสงที่เฮ็ดนั่นแหละค่ะ ปุ๋ยสังเคราะห์แสงกับปุ๋ย อี เอ็ม ครูตุ่นรดทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์นะคะเนาะ กล่องโฟมค่ะ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นแล้วครูตุ่นสิถ่ายให้เบิ่งอีกนะคะเด้อ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชม เข้ามาฟังสาระเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากครูตุ่นนะคะเนาะ ขอให้ทุกคนมีแต่โชคดี สุขภาพแข็งแรง โชคดีตลอดไป อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณตุ่นด้วยนะคะ จะได้มีกำลังแรงใจทำคลิปดีๆต่อไป บางเทื่อก็พาม่วนนะคะเด้อ บางเทื่อก็พากินก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะ คนแก่จะได้มีเวียกเฮ็ดจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย